หลวงพ่อแดงคู่บ้าน ขนมหวานคู่เมือง หรือเรื่องพืชผัก อนุรักษ์พอเพียง ตำบลคลองอู่ตะเภา อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ประกอบด้วย สี่ หมู่บ้าน ประชากร หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ คน ห้าร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือน มีพื้นที่ทั้งหมด สี่พันสามสิบเอ็ด ไร่ บริหารงานโดย นายอนันต์มานะการ กำนันตำบลคลองอู่ตะเภา และคณะกรรมการแต่ละหมู่บ้าน มีความเสียสละ มุ่งมั่นและตั้งใจจริง ที่จะทำให้ทุกคนในตำบลคลองอู่ตะเภามีความสุข เป็นตำบลที่เข้มแข็งในทุกๆด้าน ผลการดำเนินงานของตำบลคลองอู่ตะเภา ประกอบด้วย สาม มิติ ดังนี้ หนึ่ง มิติด้านความมั่นคง มีความมั่นคงทางอาหาร มีการปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงสัตว์ และการแปรรูปทุกครัวเรือน มีการแลกเปลี่ยนแบ่งปันในหมู่บ้าน ผ่านศูนย์แบ่งปันความมั่นคงทางอาหาร ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ปลูกผักริมรั้วเพื่อแบ่งปัน ถนนกินได้สองข้างทาง และริมทางสร้างรายได้ ประชากรมีการประกอบอาชีพและมีรายได้ มีการออมในกองทุนชุมชนต่างๆ และมีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย จากความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองอู่ตะเภาและหน่วยงานต่างๆ ก่อให้เกิดความสามัคคีปลองดองระหว่างภาครัฐ เอกชน ผู้นำและคนในชุมชน แก้ไขปัญหาและพัฒนาไปด้วยกัน เช่น การแก้ไขปัญหายาเสพติด ตำบลคลองอู่ตะเภา มีศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน ขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ เช่น อบรมเยาวชนและผู้สูงวัย เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมทอดผ้าป่ากองทุนแม่ พวกเราบริหารจัดการชุมชนด้วยเครื่องมือต่างๆ ได้แก่ ข้อมูลจปท กชชสองค แผนชุมชน และเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อใช้กำหนดทิศทาง ก่อให้เกิดโครงการที่เป็นประโยชน์อย่างทั่วถึง สอง มิติด้านความมั่งคั่ง พบปัญหาในระบบ ที พี แมป จำนวน สามสิบหก ครัวเรือนจาก ห้า มิติ มีกิจกรรมเพื่อขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างตรงจุด ร่วมกับภาคีเครือข่าย และติดตามสนับสนุนครัวเรือนยากจนอย่างต่อเนื่อง มีแหล่งทุนชุมชน ส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักการออม เป็นแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็ง ส่งเสริมการสร้างรายได้ในรูปแบบการรวมกลุ่มได้แก่ กลุ่มเครื่องแกงตรารูปนาง กลุ่มสมุนไพรเครื่องหอม กลุ่มปลูกผักอินทรีย์ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกผักบ้านท่าแส วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำผลิตภัณฑ์ออกบูธ แสดงสินค้าในงานต่างๆ และขยายตลาดออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่จำหน่ายสินค้าในตลาดชุมชนหลายแห่งของตำบล สาม มิติด้านความยั่งยืน ตำบลคลองอู่ตะเภา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ยึดหลักความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี มีศูนย์เรียนรู้ชุมชนในการแลกเปลี่ยน และศึกษาดูงาน ได้แก่ แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งในกล่องโฟม ฟาร์มผักสลัดจัดเต็ม ศูนย์เรียนรู้ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง นายอนันต์มานะการ ศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านท่าแสกลาง แหล่งเรียนรู้การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนา ตำบลคลองอุตภเปา ตระหนักถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการขับเคลื่อนโครงการ โดยการสนับสนุนของอบต.ในการจัดกิจกรรมการคัดแยกขยะ กิจกรรมการทำถังขยะเปียก โครงการขยะทองคำเพิ่มบุญ มีคลังภูมิปัญญาพัฒนาชุมชน บันทึกผ่านเว็บไซต์ เพื่อเป็นคลังความรู้ให้คนรุ่นหลังต่อไป จากแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ภาคีเครือข่าย ถือเป็นปัจจัยความสำเร็จในการขับเคลื่อนการพัฒนาของตำบลคลองอู่ตะเภา เกิดความรัก ความสามัคคี และตระหนักในคุณของแผ่นดิน ด้วยความภูมิใจของคนในตำบล ด้วยวิสัยทัศน์ การพัฒนาของผู้นำ การผนึกกำลังของเครือข่าย พวกเรา ตำบลคลองอู่ตะเภา พร้อมแล้วที่จะเป็นตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด